สวัสดีจ้า
จ้า
วันนี้เราอยู่ใน map อะไรจ้าซัมเมอร์
99 คืนในป่าแล้วก็มีตัวช่วยอีกคนนึงนะ
ใครอ่ะ
แม่ไง
โอ้นี่เหรอ
แม่ แม่สวัสดี
นี่วันนี้เราพาแม่ซัมเมอร์มาด้วยนะครับทุกคน
ไป
เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย
โอเคจะได้มีคนช่วย
ใช่ จะได้อยู่หลายวัน
ใช่ละ โอเค
ข้อไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว ไหนอยู่ไหนกัน
ก็เข้าไหนเนี่ยก็ไม่รู้เลยว่าเข้าไหน
เข้าตรงไหนเอานี่เลย
นี่เลยเหรอ
เนี่ย ตรงกลางนี่แหละ
ตอนนี้เหรอ
ใช่
อือฮึ
เข้าตรงกลางเลย
เจ๊ก็ได้
เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับทุกคนนี
เจ๊
่ มาดูกันซิว่าเราจะอยู่ได้กี่คืน ใช่ไหมซัมเมอร์
ใช่
99 คืนไปช่วยกัน
ไป เร็ว
ตัดไม้ช่วยกันหาอาหาร
ใช่
เราต้องอยู่ได้ ให้มันเยอะที่สุดเนาะโอเคไหม
อือฮะอือฮะ
เราจะอยู่ให้มันเยอะที่สุดเลยนะครับทุกคน
ใช่ เพราะว่าตอนเริ่มไปเรื่อยๆมันก็จะยากขึ้น
ใช่ อันนี้ตอนเริ่มต้นอ่ะนี่เราต้องตัด
แล้วหนูจะแต่งกองไฟให้เป็นฮาโลวีนเลย
หรอ
ใช่ จริง
แต่ให้เป็นฮาโลวีนเหรอ
ใช่ให้มันเป็นฮาโลวีน
แต่ให้เป็นฮาโลวี
แต่อันดับแรกต้องคืออะไรรู้ไหม
น คืออะไร
แล้วมาดู
อะไรอ่ะ
ที่จะทำให้เป็นฮาโลวีนเคยดู
อะไร
นี่
ว้าวคืออะไรอ่ะ
ประตูแต่งตัวแล้วหนูแต่งตัวให้ดู
ฮะ ตู้แต่งตัว
ดูดิ
อ้าว แต่งเป็นตัวนี้ก็ได้เหรอ เฮ้ยพ่อขอลองบ้าง
แค่ถ้างั้นหนูขอเป็นนางฟ้านะ
เหรอพ่อลองบ้าง
ครับ ไว้เข้าไป
อ๋อคือถ้าเราเข้ามาตรงนี้เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นตัวละครอื่นได้
ใช่
อ๋อมีเด็กด้วยนี่ใช่ไหม
อือฮึ
เดี๋ยวพ่อเป็นโจรดีกว่าเนี่ยโอ้เป็นไงครับทุกคนนี่ไงเป็นโจรป่าเฮ้ยอะไรนะ เป็นพวกไอ้ลัทธิอ่ะ
เออ
ไป
พ่อ
ตัดไม้กันเร็วๆๆตัดไม้หาอาวุธให้ครบมือเลยนะโอเคไหม
โอเค แล้ววันนึงเราจะช่วยเด็กให้ครบด้วย
อ๋อ โอเค
ถ้าเราเคยช่วยแบบได้ไปครบเลยครบอ่ะ
ใช่ไหม
เพราะว่าเราเคยแหละ
โอเคเดี๋ยวไปดูกันครับทุกคนลุยๆๆๆช่วงนี้ก็ต้องตัดไปเรื่อยๆนะครับ
มา
ช่วงนี้ก็ตัดไม้หาเหล็กด้วยนะ
อือฮะแป๊บนึงแต่ว่ากองไฟเราจะไอ้นี่กองไฟเราจะดับ
ขยายแมปก่อนเสมอสร้างแผนที่ก่อนเนอะ
โอ๊ย อือฮึ มันจะสร้างแผนที่
ใช่สร้างแผนที่นะครับทุกคน
โอเคสร้างแล้ว
โอเคสุดยอดมาก
ไม้กออยู่ตรงนี้เต็มเลย
เราไปหาของกันเดี๋ยวนะมีหมาป่า อันนี้อะไรมันมีฟักทองเอากินได้ด้วย
ฮะไม่รู้ แล้วก็ฟักทองมันกินได้
เนาะ
เพราะว่าฮาโลวีนมันจะมีฟักทองไง
อ๋อฮาโลวีนมันฮาโลวีน
ใช่มันก็เลยมีฟักทอง
ปึ๊บ กลางคืนกำลังจะมา
แต่หนูไม่กลัวกลางคืน
เหรอ
เพราะว่าวันที่1กวางอ่ะกวางใช่ไหมจะไม่ไล่เรา
อ๋อโอเค
แล้วก็เลยเดินไปไหนก็ได้
โอเค ไฟฉายพอเจอไฟฉาย เฮ้ยวิทยุเก็บเก็บเก็บอย่าลืมเก็บเหล็กเก็บไม้นะ
อือฮึ ตอนนี้หนูเจอกล่องอ่ะหนูเจอกล่อง
อย่าให้กองไฟเราดับนะ กล่องอยู่ไหนอะ
เฮ้ยหนูได้เทียน ได้เทียนอ่ะ
เหรอ
ใช่แล้วหนูจะ
นี่ตรงนี้ก็มาตรงนี้ว่า
เดี๋ยวแล้วหนูจะไปเคาะประตู
เรามาขุดตรงดินตรงเนี้ยว่ากล่องมันอยู่ไหนนี่ไงลูกศรมันชี้ไปฝั่งนี้ ก็จะไปฝั่งนี้แล้วมันก็จะมีเจอกล่องนะครับทุกคน แต่มันอยู่ไหนอะเดี๋ยวนะอ๋อ ก็คืออยู่เนี่ยอยู่ตรงช่วยเด็กอะกล่องอะ แต่เรายังไม่มีอาวุธเลยอะเดี๋ยวไม่เป็นไรกลับก่อนอย่าเพิ่งช่วยนะครับทุกคน เราหาอาวุธก่อน
แล้วเจอที่ช่วยเด็กแล้วเหรอ
ใช่เจอแล้วเมื่อกี้เจอถังน้ำมัน
ว้าโดนหมาป่าไล่ ไปหานางฟ้า
หานางฟ้าอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวพ่อเปิดกล่องก่อน
ว่าหนูจะไปเคาะประตูนางฟ้า
เหรอ
ใช่ นี่นางฟ้าเราเป็นฝาแฝดกันนะ
อีพ่อเจอปืน นี่ได้ปืนครับทุกคน
นี่เราเป็นฝาแฝด อ้าวอะไรติดหน้าหนูเนี่ย อะไรติดหน้าเนี่ยฟักทองนี่นา
เหรอ
นางฟ้าใจร้าย นางฟ้าใจร้ายอ่ะ นางฟ้าที่ใจร้าย
พ่อเอากระเป๋าพ่อเต็มแล้ว ฮึบฮึบฮึบ เออนี่ไงเจ้าที่ช่วยเด็ก เดี๋ยวเราค่อยมาช่วยเนาะ
อือฮึ
เดี๋ยวขอของไปเก็บก่อนนะครับทุกคน ใครมีท้ายเก้าเตา
พ่อบอกว่าอะไรนะ
เอ้ยสุดยอดเลย
เท้ากระเต่าเหรอเมื่อกี้
<laughs>
ไม่ใช่เท้ากระเต่านะ
ท้ายกระเต่าเท้ากระต่าย
<laughs> เท้ากระเต่าไม่ใช่เท้ากระเต่านะ
<laughs> พอพูดไปว่ามันเป็นคำผวนอะ
ขวัญ
พูดสลับกันอย่างเงี้ย ท้ายกระต่าย
<laughs>
<laughs>
เท้ากระติ่งเหรอ แล้วเท้ากระติ่งเหรอ
เท้ากระต่ายนี่ไงมาแลกก่อนพ่อจะเอาอะไรดีอะเอากระสอบดี
โอ้ยหนูยังไม่ได้เท้ากระต่ายเลย
พอได้แล้วพอได้แล้ว
เดี๋ยว
หาของหาของ เนี่ยช่วยเด็กไหมล่ะ
ฮะ
มาช่วยเด็กไหม
แป๊บนึง
ช่วยเด็กไหม
ช่วยช่วยช่วย
ช่วยไหม
ช่วยช่วยช่วย มาปั๊มไล่พ่อ
ปึ๊บ จัดการมันให้พ่อหน่อย
โอเค เออก็อย่าไปยิงมั่ว
เออ นี่ยิงนี่
ตัว
เสร็จหนึ่ง
ถ้าเอาแค่ตัวเดียวแล้วหนูจะไปสับมันนะ
นี่ลูกปืนเดี๋ยวตึง เฮ้ยอ้าวมันมีกี่ตัวเนี่ยมี5ตัวเหรอ
มี5 ตัว
ที่มี 5ตัว
เออ
เดี๋ยวนะนี่ไงมันมาฟอ นี่ลูกปืนกระสุนหมด มีขวานอ่ะได้ไหมล่ะเอาไหม
ไม่
มีขวานเอาเลยไหม
ไม่
เฮ้ยนี่ไงตัวนึงมันล้มแล้วเดี๋ยวเราหลอกล่อมันทีละตัวมา โอ้มันมาเยอะเลยแต่มันเลือดมันไม่เยอะนะนี่ไงเอาเร็วๆสับดิ นี่โอเคเสมอได้ไหม
ได้
เด็กตัวสุดท้ายจัดการนี่โอเคเสมอไปช่วยเด็กเลย พอเก็บของพอเก็บเนื้อ
โอเค
เจอเด็กไหม
เจอแต่ว่าเดี๋ยวเอาใส่กระเป๋า
ใส่กระเป๋าแล้วใช่ไหม
ใช่หนูได้กระเป๋าพอดีเลยเพราะว่าเปิดกล่องได้
เก็บเนื้อไป รอ
ใช่ แต่กวาดนี่
เก็บเนื้อไปด้วยหน่อยเก็บเนื้อ
ฮะ แต่กระเป๋าหนูกระเป๋าไอ้นี่หน่อย
พอเปิดกล่องก่อนมีกล่องใช่ไหม อันนี้ไงเอาแม่อยู่นี่เหรอ
เมื่อกี้เผลอกินดิบ
เหรอ เก็บของเก็บของอย่าลืมเก็บเด็กด้วยนะ พอเจอกล่องอยู่แล้ว
มิวเมิร์ก
ปึ๊บได้ขวาน
เจ้าขวานแดงเหรอ
ขวานธรรมดาขวานดี ในกล่องอยู่ไหนอะ กล่องฝั่งนี้ ปึ๊บปึ๊บ ใครเอาไม้มาไว้ตรงนี้ได้ด้วยน่ะ
ไหน ก็
ไฟฉาย
อันนั้นแค่กระเป๋าหนูเต็มเฉยๆใช่ละ
เหรอ นี่มันมีกล่องสมมติเปิดกล่องแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วลุงอะเปิดแล้ว
โอเค เด็กเราอะ
นี่ไงอยู่ในนี้มาดูตรงนี้
ไหน
ขังเด็ก
เอ้าขังไว้ตรงนี้เหรอ
<laughs>
ดูยังไงเนี่ย
ไม่
ไหนอะ
นี่ไงเป็นเงาเงาแบบเนี้ย
อ๋อเหรอนี่เหรออยู่ในนี่เหรอ
ใช่นี่
อ๋อนี่ไงเด็กครับทุกคน
ขังเด็ก นี่ไง
ไปลุยกันต่อ
นี่ขังเด็กเลยเนี่ย แล้วเด็กก็ไม่สามารถออกมาได้
เหรอ
แล้วแต่ว่าต้องแคบกว่านี้นี่หว่า เด็กจะ
จะมาเจอกล่องแดงไหมอ่ะ
ไม่เห็นจะเจอเลย
ไม่เห็นจะเจอเลยอ่ะ
ไม่แต่ของแบบไม่ดี
เราต้องหาต่อไปเนาะ
ไม่เจอบอก
ต้องหาของก่อนนะครับทุกคน ก็เจอคลังกระสุนเนี่ย โอ้โหหมาป่าวิ่งเต็มเลยเฮ้ยดูกับดักอะตายแน่เลยโอ้ยเรียบร้อยเนี่ยเอ้ยอึบอึบเกือบ อุ้ยเกือบไปแล้วอ่ะนี่ เอายิงไม่โดน แต่พ่อเจอผ้าพันแผลด้วยนะเมื่อกี้ โอ้ยนี่ไงพ่อมีฟื้นฟูอยู่พ่อลืม มาเลยเจ้าหมาป่า โดดมานี่เป็นไง ทำอะไรข้าไม่ได้หรอกแค่นี้เอง พ่อเจอผ้าพันแผลอยู่ตรงไหนอะเมื่อกี้อะ นี่ไง พ่อเจอที่ช่วยเด็กนะ ทำไมช่วยเด็กไหมเดี๋ยวพ่อลงไปดูก่อนนะ พ่อเจอถ้ำของเด็กอะ
แล้วไหนเนี่ยแล้วคนไหนคือพ่อเนี่ย
โอ้แต่หมาป่า มันเยอะมากอะ
แล้วคนไหนคือพ่อ หนูไม่เห็น
หมาป่าเยอะมากเลยพ่อถอยก่อน
แล้วคนไหนคือพ่อ
ลองหาดูอะ
เอ้าหนูก็ไม่รู้ดิ ไม่รู้อย่างเงี้ย
พ่ออยู่ไกลๆอะ
แกคนไหนเนี่ย เพราะแต่อยากขยับหน่อยมันก็ผิดคน
นี่นี่นี่
ก็อยากขยับ หนูจะได้รู้
เรียบร้อย ช่วยเด็กไหมน่าจะทันไหม เวลาจะหมดก่อนไหม เนี่ยเดี๋ยวก็ยิงมันก่อนหนึ่งตัว
พ่อเราอยู่นี่
นี่ นะ นี่เสร็จหนึ่ง จัดการเลย เสร็จสองไม่ใช่เสร็จหนึ่ง เสร็จสอง นี่กลางคืนกำลังจะมา นี่ ซัมเมอร์มีปืนไหมอะ เสร็จสาม มาช่วยพ่อแล้วยิงช่วยกันเร็วเร็วกลางคืนมาแล้วเราจะได้เข้าถ้ำโอเคไปเรียบร้อยเข้าถ้ำ เข้าถ้ำของเด็ก โอเคไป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  เราซ่อนก่อน
เขาเปิดกล่องทองกันนะ
พ่อได้ขวานแดงหนูไหมน่ะเนี่ย
ฮะเอา
ขวานแดง แล้วหนูเปิดได้อะไร
อันนึงเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยหมาป่า
ไม่อยาก เนื้อเสื้อกดเหล็ก
ไหนล่ะ
เพราะมันเข้ามามันอันนี้มาไม่ได้
เข้ามาได้เข้าได้นี่ไง
พ่อนี่ ไปดู
อุ้ยพ่อหิวอ่ะ โอเคฟื้นฟูแล้ว
พ่อ
แต่พ่อหิวหมด
กินดิบไปก่อน
กินก่อนพ่อกินดิบก่อน โอ้ย
นี่มันมาไม่ได้
เข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้เลยอยู่ในถ้ำ เข้ามาไม่ได้เอ้ยจะมีหมาป่าจัดการ
มันหมาป่ามาเกิดหมาป่ามาเกิด
อ๋อ พ่อติดพ่อติด ถอยก่อน เมื่อระวัง เฮ้ยเมื่อไหร่จะเช้าเนี่ย
ก็ดูเวลาดิ
ดูเลือดพ่อสิน่ะ
แต่ดูเลือดหนูดิ
ไปแล้วก็แล้วอีก16 วิ16 วิ นี่มันโผล่มาอีกแล้วนะหมาป่าข้างหลังเมื่อ ข้างหลังข้างหลังนี่เรียบร้อยเลย ช้าแล้วช้าแล้วช้าแล้ว โอเคช่วยพ่อพ่อมีผ้าพันแผลอยู่ โอเค thank you เก็บของกลับบ้านเร็วๆเก็บของช่วยพ่อ
เอ้า
เก็บของเก็บของ
เอ้าแล้ววันนี้หนูอะ
เก็บของจะกลับบ้านกัน
ไม่ได้ไม่ได้
เก็บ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  เนื้อเยอะมากอ่ะ
พ่อระวัง
อุ้ยฟ้าผ่า เดี๋ยวค่อยมาเก็บเนื้อไหม
เออ เนื้อโคตรเยอะ
เนื้อโคตรเยอะ
อือฮะเนื้อโคตรเยอะเลย
เฮ้ยหมาป่า เฮ้ยไม่ใช่ โอ้ยไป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 กลับกลับกลับ ของพ่อเต็มกระเป๋าพ่อเต็ม
แม่สร้างอะไรอ่ะ แต่แม่สร้างอะไรอ่ะ
เนี่ย ใช่แท่งสายล่อฟ้า
แป๊บนึง หิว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 
พ่อก็หิวกินก่อนกินก่อน ขอแลกของหน่อยเซมาแลกของหน่อยจ้าอุ้ยปืนไรเฟิล ถุงยักษ์กับพ่อถุงยักษ์ดีกว่าจะได้เก็บของเยอะๆดูดิโอ้27ต่อไปขนหมีขนหมีเหรอโอเคไปลุย มีตอนคืนมาวันนี้เราถูกโจมตี
เออ
ระวังระวัง โอ้ยฟ้าผ่าเตรียมตัว
เออ ไปใช้ขวานแดงนี่แหละ
นี่ เหรอหนูมีหอกไหมอ่ะ
มีแต่ว่าหนูจะใช้ขวานแดง
อ้าวทำไมไม่ใช้หอก ปืนยังไง
ขวานแดงมันดีกว่านะ
ใช่เหรอ
เออ
มันใช้สำหรับไอ้ตัดต้นไม้ไม่ใช่เหรอขวานแดงอะลูก
ก็ตัดก็ทำร้ายสัตว์ก็ได้นี่นะ
โอเคไปนี่ไงเจอเจ้ากวาง มาแล้วมาแล้วลุย นี่ยิงไป
หนูสับก็ตายไปด้วยเลย
ลบยิงเสร็จหนึ่ง
สัตว์
เสร็จหนึ่งเสร็จหนึ่งนี่ การจัดการ มันวิ่งไล่ตามแม่อยู่นี่ โอเค นี่เรียบร้อยแค่นี้ทำอะไรเราไม่ได้หรอกไหนดูที่ตอนนี้เราได้ขวานแดงกันทุกคนนะใช่ไหม
มาโชว์กันหน่อย
ไหนมาดูที่มาโชว์กันหน่อยสินี่ไงนี่เป็นไงไหนแม่อยู่ไหนอะ นี่ไงนี่เราได้ขวานแดงทุกคนเลย
พออยู่นิ่งๆ
นี่เป็นไงทีนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องไม้แล้ว แล้วก็ตัดเลยทีเนี้ยตัดใส่เลย
ฟ้า แต่โจป่าจะอะไรจะมานะ
โอเค
นี่ไง
อะไรอะนี่เหรอ
ดึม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 
เฮ้ยนี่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  ตัดต้นไม้กันไปลุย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  ตัดต้นไม้ใหญ่เลยครับทุกคน เมื่อตัดเลย ช่วยกันช่วยกันนี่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  ตัดต้นไม้ใหญ่อะ ว้าวนี่ไงโอเคตัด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 เร็วเร็วเร็ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตัดยากเนี่ยโอเคเก็บ คนหนึ่งตัดคนหนึ่งตัดใครตัด
ด้วยคนเก็บ
เอาโอเคเดี๋ยวพ่อตัดให้
กระเป๋าหนูเต็มอ่ะ
เหรอ เก็บเอากองไฟเราใหญ่ๆเลย
แต่ว่ามันฝนตกอยู่อ่ะ
โอเคเดี๋ยวมันหายฝนตกก่อน เมื่อกี้โดนอ่ะ โดนเจ้าพวกลัทธิจัดการเลยใช่ไหมเนี่ย ไปลุยกันต่อ
ไปไหนอะ
ก็ได้กับดักด้วยนะซัมเมอร์
ขอกับดักหน่อย
เอานี่อ่ะ นี่หนูสร้างเลยนะ
กินก่อนได้ไหม
นี่นี่นี่ นี่อยู่ตรงนี้เอาเลยซัมเมอร์โอเคสร้างเลยลูก
เป็นอะไรอ่ะ
เนี่ยเมื่อกี้โดนพวก ลัทธิ ล่วงเลย
ไว้รอบๆบ้านเนาะ ไว้รอบๆบ้านเนาะ
นี่แต่เราก็จัดการได้หมดครับทุกคน
ไว้รอบๆบ้านใช่ไหม ฮะ มีตาย
เหรอ
ได้ถังน้ำมัน
โอ้ย
เจอขวานแดงแล้ว
ขวาแดงเหรอ
ได้ครบหมดแล้ว
ขวานแดงเยอะเลยอะตอนเนี้ย
ฮะมาจะเสียฉันน่ะมันมีตัวยิงปืนมาด้วยอ่ะ
วิ่งหนี
มันจะฆ่ามันได้เหรอ
ไฟแล้ว
หมีเยอะเต็มไปหมดเลยหมี หิวหิวหิว
ฮ่าฮ่าฮ่า
หิวหิวหิว
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยกวาง กวางมากวางมา ไม่ได้เพชรเลยอะจะกวางมาแล้วเนี่ย ไปไปวิ่ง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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตามมาติดติดเลย นี่แสบตาเฮ้ย นี่นี่นี่เฮ้ยหมาป่าก็มาอุ้ยอุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยซัมเมอร์ ยิงเลย นี่ถึงแล้วถึงแล้วนี่หมาป่าตัวนี้ นี่เป็นไง เกือบ อุ้ยพ่อหิวพ่อหิว กินก่อน เดี๋ยวไปช่วยเด็กคนที่3กันครับทุกคน ไปลุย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  ระวังระวังเตรียมอาวุธให้พร้อม ลูกกระสุนพ่อไม่ค่อยมี ไปไปลุยลุยลุยมองหาช่วยกัน มัน อยู่ตรงไหนอะ
เฮ้ย ไม่เจอฝั่ง
ระวังโดนกับดักด้วยนะ
ไม่เจอคนเขา ไอ้
เฮ้ยพ่อลืมกินอาหารนะ เดี๋ยวพ่อมองหาก่อน
ได้กระเป๋า
พ่อมองนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว นี่เจอฐานเด็กแล้ว
ไหน
เออเออเออ นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว ใช่จริงนี่ไง เจอแล้วพ่อยิงรอ อุ้ยหมาป่าจัดการหมาป่าหน่อย นี่นี่ เดี๋ยวพ่อจะหิวนี่ไงเจอแล้วยิง ลุยลุยลุย ยิงช่วยกัน นี่ เช็ดหนึ่ง
ตัวเดียว
ซัมเมอร์กับพ่ออยู่ไหน
นี่ ยิง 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 เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อย
แล้วเขา
โอเคไป
อยู่ตรงไหนกันอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว นี่ใกล้ๆอ่ะดู
เฮ้ย
ไปเก็บอาหารก่อน
พ่อ
อะไร
โคตรสุดยอดเลย
อะไรอ่ะ
มาดูนี่ดิ
ไหน
ซัมเมอร์กับพ่ออยู่ไหน
อุ้ยกองแดง
แม่ไม่เห็นพ่อกับซัมเมอร์
กองแดงกองแดงดูแผนที่เลยกองแดงซัมเมอร์เปิดก่อน
แล้วพ่อจะมาใกล้ๆหนูทำไมเนี่ยเปิดไม่ได้ปากคำเลยนะ
อ้าวเหรอ ไม่ได้เพชรเขียว
เขียวไหน
อยู่ตรงหมีนี่เหรอ
อยู่ในถ้ำเนี่ย เดี๋ยวพ่อเปิดหีบก่อนของผมก็ได้หีบทองอ่ะ
พ่ออ๋อหนูได้โล่
พ่อได้หีบทองเหรอ
หนูได้โล่
หรือพ่อได้ถังน้ำมันใหญ่
ว้าวว้าว
พ่อได้ถังน้ำมัน
แม่กลับก่อนนะ
ดูดี เขียวเขียว
อุ้ยกระเป๋าพ่อเต็มอ่ะเดี๋ยวนะ อุ้ย
มาบ้านเด้อ
เดี๋ยวกำลังกลับกำลังกลับ ไปลุยเราจะถูกโจมตีอีก พ่อก็หิวอีก โดนแน่เลยทีน่ะ
หนูก็ใกล้จะหิว
พ่อหิวพ่อหิวอุ้ยหมาป่า กิน
แม่ยิ่ง
กินองุ่นไปก่อน กินกินกิน กำลังไปกำลังไปเป็นไงบ้าง
ไม่มีใครอยู่กองไฟเลย
แม่นี่แหละอยู่คนเดียว
พ่อกำลังไป เหรอเฮ้ยเต็มเลย ยิง ระวังระวังนี่ นี่ยิงตัวปืน สวย นี่เสร็จหนึ่ง กับดักโน้ไว้ไหนอะ
ไว้รอบ
รอบๆตรงนี้เหรอพ่อจะได้รอดมาไง
ตัวปืนอยู่ในอันนี้
นี่ นี่รอดมากับดักเลยนี่
นี่ไง
เสร็จพ่อหิวพ่อหิว ขอกินก่อนแป๊บนึง ไหนตัวปืนเนี่ยอ๋อนี่ไง อุ้ยลูกกระสุนหมด
ๆไม่หิว
นี่มายืนหลบอยู่ตรงนี้เหรอ นี่ ไม่โดนอ่ะ นี่เสร็จเสร็จหมดยัง หมดยัง
หมดแล้ว
เรียบดูแผนที่แล้วใช่ไหม
ฮะ
ดูแผนที่แล้วใช่ไหม
ได้
ไปเลยแต่ออกนำหน้าเลยเดี๋ยวพ่อตามไป
โอเค
เราจะไปช่วยเด็กคนที่สี่ครับทุกคน เร็วเร็วทำเวลา อยู่ไหนล่ะ
ดูแผนที่
โอเคโอเค
ดูเป็นคนที่อยู่ไกลๆอ่ะ
โอเคกำลังไปกำลังไป กำลังตามไปครับ ช่วยเด็กคนที่สี่
นั่นไงหนูเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอพ่อกำลังไป ระวังด้วยนะระวังด้วยนะ
เอ้า
อุ้ยโดนกับดักอุ้ย
พ่อ พ่อแต่ว่า พ่อหนูก็ต้องหามั่วๆต้องหามั่วๆนั่นน่ะ
หืม อะไรหามั่วๆก็นี่ไงไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยนั่นไง นั่นไงพ่อหนูเจอ
โอเคมาป่าตามหนู นี่พ่อยิงให้แล้ว โอ้ยหมี หมีเยอะเต็มไปหมดเลย ขึ้นข้างบน โอ้ ตรงนี้หมีเยอะมาก กี่ตัววะเนี่ย
วาง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาป่ามาป่า อ๋อหมีหมีอยู่ข้างบน หมีอยู่ข้างบนทำเมื่อ
อ้าวเลือดหนูน้อย
เดี๋ยวจัดการหมีตัวนี้ก่อน แม่ไปไหนอ่ะ สองตัวแล้วหมีอ่ะ เฮ้ยซัมเมอร์อยู่ไหนอ่ะถอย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 ก่อน หมีเยอะเกินถอยก่อนถอยก่อน
ซัมเมอร์ถอย
ถอยถอย
ถอยดิค่ะ
ถอยก่อนเลย
เข้าบ้านเข้าบ้าน
อ๋อมันทิ้งอะไรปืนอีก โอ้เรียบร้อย
วันนี้กวางหิว
พ่อเสร็จแล้ว ฟัง
นี่เก็บผ้าพันแผลแม่ไปหมดเลยเหรอ
ได้
มาช่วยหน่อยระวังมันมีหมีตัวหนึ่งอยู่นี่นะ มีหมีตัวเดียวหมีตัวเดียว
ฟ้า
เดี๋ยวเราจะแม่ไม่เก็บ
กระสุนหนูก็หมดหมดแล้วอ่ะ ทำไงล่ะคะนี่แหละ
เอาพ่อใส่กระเป๋าไปก่อน
เอาปืนพ่อไปด้วยหน่อยนะ
ว้าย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 
หิวหิวหิว พ่อกำลังเอาอาหารไปให้ซัมเมอร์ พ่อกำลังเอาอาหารไปให้มาแล้วมาแล้วอาหารมาแล้ว นี่มาดูอาหาร นี่ไปเลย เป็นไง
อันนี้อาหารแบบไม่มีจำกัด
อาหารเยอะมากกินเลย
แต่อันนี้ไม่ใช่อาหารธรรมดา
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปช่วยเด็กโอเคไหม
แต่อันนี้ไม่ใช่อาหารธรรมดา รู้แล้วเรารู้ไหม
อะไรล่ะ
คืออาหารอะไร
อาหารอะไร
ต้องบอกมาคำนึงต้องบอก
อาหารหมี
ไม่
เตรียมตัวไปเตรียมตัวไปช่วยเด็กพรุ่งนี้โอเคไหม
อันที่สอง
เตรียมอาวุธเตรียมอาวุธกินอาหารให้เรียบร้อย พรุ่งนี้เราจะไปสู้กัน
อันที่สองมันคืออาหารอะไรรู้ไหม
อะไรอะ ไม่หนูถามว่าอะไรนะ
โอ๊ย แล้วก็บอกว่า
ลุย
ก็บอกว่าอันที่สอง
ลุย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 
โอ๊ย
ลุยลุยลุย ตามมาตามมา เตรียมอาวุธให้พร้อม ตามมาตามมา
หนูอยู่จะหาพ่อนะ จะหาพ่อกับแม่
ตามมาตามมาเลย
โอ๊ย
เดี๋ยวมันอยู่ไหนนะเราต้องย่องไปเบาๆอ่ะโอ้ยเจอหมีเอ้ยโอ้ยหมีหมี
โอ้ยไม่พอเลย
ทำไมมันเยอะจังวะเนี่ย
ทำไมไม่รอหนูกันด้วยหนูเก็บอาหารมาตั้งเยอะแน่
โอเคโอเคพ่อรออยู่
โอ๊ย
ไปยิงหมีช่วยพ่อ
โอเคเสร็จหนึ่ง เดี๋ยวพ่อจัดการหมาป่าตัวนี้ก่อน เสร็จ มา อ้อมด้านหลัง นี่แหละโอเค จัดการ
หนีไปก่อนนะแม่
จัดการ
ใช่คอไหม
มันน่าจะมีระเบิดเนาะ ได้แบบว่า
คอไหม
ยิงสวยสวยมีตัวกับแม่ก็มี ตัวกับแม่ก็มีสร้อยคอเสร็จหนึ่งซัมเมอร์เสร็จหนึ่ง เสร็จหนึ่งนี่มันห้าตัวนั่นน่ะ รีบยิงซัมเมอร์ทำอะไรรีบยิงอยู่
กระสุนหนูหมด
อ้าว แล้วก็วิ่งมาตัวเปล่าแล้วเนี่ย โอ้
จะต้องเอากระสุนด้วย
แล้วพ่อทำไมมันเลื่อนรถวะเนี่ย
พ่อหิว
ยิงหมียิงหมี นั่นแหละช่วยกันเร็วๆเวลาจะหมดแล้ว เหลืออีกกี่ตัวเนี่ยตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายยิง
นี่มันลุมกันเลยไหมลุมกันเลยไหมเนี่ย
ตัวสุดท้ายแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ดิมันมีสองตัวมันนั่นแหละสวย ยิงหมีตัวนี้ก่อน อ้าวทำไมยิงไม่โดนอ่ะโอเคเสร็จเรียบร้อยเก็บไปช่วยเด็กช่วยเด็กเร็ว
ว่าไปแอบอยู่ที่อันนี้ก่อนไหม
ๆ วันนี้เราถึงโจมตีอีกเก็บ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 
เราไปแอบอยู่ที่
เออกวางกวาง กวางมา
เราแอบอยู่ที่อันนี้แอบอยู่ที่บ้านของเด็กไปดูชิก่อนไหม
นี่แหละเราแอบอยู่นี่แหละ ก็เก็บของ
อ่ะใครจะเอา
เอ้ยหมาป่า
ใครจะเอา
โอ้หมาป่าหมาป่า โอ้หมาป่า เสร็จเรียบร้อยเลยอ่ะ เอาหมาป่าก่อนจัดการหมาป่าก่อน
แม่ทำไมไม่ช่วยหนูได้
จัดการหมาป่า หมาป่าจัดการหมาป่า เดี๋ยวมันก็จะมาอีกนะหมาป่า
แม่จะมาฟังพ่อทำไม
โอ้แม่จะชุบพ่อ เอา แม่รู้ว่าแม่รู้
โอเคโอเคยังไงมาอีกแล้วเนี่ย
แม่หนูนอนพักก่อน
ยังไงหมาป่าจัดการจัดการ
หนูนอนกับเด็ก อันนี้หนูนอนกับเด็ก
นี่
โอ้หนู
โอ้อย่าเพิ่งนอน
เด็กเนาะ
เราต้องช่วยกันเร็วๆใครอ่ะ
<laughs> แล้วใครตายเนี่ย แล้วมาตาย
เจ้าหนูอยู่ไหนเนี่ยเสมอ ผ้าพันแผลมีไหมอ่ะ เอาหมาป่ามาอีกแล้ว
มีอยู่อันนึงที่นอนอ่ะ
โอ้ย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 
ตายเบิดเลย
ไหนล่ะเสมอ
ถ้าเป็นไทยอีกอันนึงอันนี้หนูคือหนู
แล้วป้าพันแผลแม่สี่อันหนูไปไหนหมดอ่ะ
ถ้าหนูไปใช้ไหน
ใช้อะไรอ่ะ
จะลืมไปว่าโจรป่ามา จะลืม
โอเคไปเก็บของแล้วกลับบ้านเลย เราช่วยเสร็จแล้ว
แม่เปียเปิดพ่อไปยังกัน
โอเคไปกัน กลับกลับกลับ
ก็โจรป่ามาไง
อุ้ยพ่อวิ่งช้า
ก็เพราะว่าโจรป่ามา
ไปเลยกลับเลย
ก็โจรป่ามาไง
กระเป๋าพ่อเต็ม
โจรป่ามาคนเนี้ย
อะไรนะ อะไรนี่สัก บอกไป
ไปเลยไปเร็วโจรป่ามีโจรป่านะ
อือฮึ
ลูกกระสุนก็หมดอ่ะ เรากลับไปฐานเจอโจรป่านะ
หนูไปถึงแล้วเหรอ
ยังกำลังไปกำลังไป
ไม่ใช่หนูใช่นักล่าหมาป่า ตาแดง ตาแดงเลย
กินองุ่นไปด้วยเด้อ
เต็มเลยอ่ะมันอยู่ฐานเราเต็มเลย
หรอ
ใช่
พ่อไปถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วถึงแล้ว
แม่กินอาหารหรือยังลูก
นี่หนูน้อย
เสร็จ ระวังระวัง
ถ้ามันมา
โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โดนเรียบร้อย
ไปก่อน
อืม
ไปที่บ้านก่อน
นี่ให้มันโดนกับดักเลยแม่ แม่
อะไร พร้อม พร้อม
ดูนี่จะถือหอก
รอ มาแล้ว มาแล้ว เมื่อ
ไม่ใช่โจรโจรโจรป่า มันเป็นโจรป่าไง
เหรอไม่ใช่หนูใช่
ไม่ใช่แต่ที่จริงแล้วเป็นโจร
โอเคโจรโจร
เออจ่านั้นน่ะ
โอเคโอเค โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวหาตัวยิงก่อน ตัวปืนน่าจะเก็บหมดแล้วนะเดี๋ยวตัวไอ้พอน ตัวธรรมดามั้ง ก่อน 9 คืนแล้วครับทุกคน ใช่ไหมซัมเมอร์
แค่
ครบแล้ว ไม่ใช่อ่ะวันที่94เหรอเนี่ย คูณ6อ๋อ99คืน เรียบร้อยเอานี่ไงเจ้ากวางมันไปไหนอ่ะ
มันเสียใจว่าก็เพราะว่ากวางตัวนั้นอ่ะมันเป็นลูกของทั้งเด็กทั้งหมดนี่เลยนะมันก็เลยเสียใจ
เด็กทั้งสี่เหรอ
อือฮึมันก็เลยเสียใจจนหนี
อ๋อใช่เหรอ
อือฮึ
โอเคแต่ไม่เป็นไรเนาะไหนมาดูดิไหนเราอ่ะ นี่เราทำสำเร็จแล้วครับทุกคนได้99คืนโอเคไหมไหนมายืนดูดิ
ไม่รอดแน่
นี่
ไม่รอดแน่อะ
เราสามคน
ไม่รอดแน่นอน
โอเคไว้เจอกันแมตช์ต่อไปนะโอเคไหมซัมเมอร์
โอเค
สำหรับแบบนี้บอกแค่นี้ก่อนนะจ๊ะฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ
แค่นี้ก่อนสวัสดี จ้า สวัส
สวัสดี
ดี
จ้า
จ้าพี่บุยไปแล้ว